บรรยากาศมันได้นะครับ
และแล้วเราก็ได้ออกเรือกันมานะครับ ถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราก็ได้เจอแจ็คพอตครับ
มาแล้ว โลมา
เราก็ได้ไปดูปะการังกันต่อ แล้วก็ได้ถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ และพอตกเย็นเท่านั้นแหละครับ ทุกคนก็จะมีพื้นที่ส่วนตัว ใครจะทำอะไรก็ทำครับ ใครจะกินเหล้าก็กิน
วิวมันได้อะครับ <laughs>
เพื่อนบางคนที่อยากเล่นบอร์ด ทางเรือเขาก็จัดให้ได้นะครับ
ยืนดิพี่ปายืน เล่นไม่เลิกอ่ะ เล่นไม่เลิก ดิฟโชว์ดิฟโชว์
สาวๆที่อยากถ่ายรูปก็จัดหนักจัดเต็มได้เลยครับ และนี่อาจจะเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่ง ท่ามกลางอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูแย่ไปหมดในตอนนี้ ยังไงก็ขอฝากทะเลภูเก็ตในอ้อมกอดของเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ